นี่แน่
อะไรวะ
ทุกหน่วยโปรดทราบผู้เล่นงานแอดมินมาร์ค25ข้อหาหนีคุก
ทุกหน่วยปวดสอบ ข้อหาติดคุก
ตีโอ้ยลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ย ลงไป ไอ้เหี้ย
เอา เหี้ยชาบูแม่ง
กูตายเลยเอาตายอ่ะมา คือ
อ่ะอี จับปาดคอไป
ชา
เฮ้ย
บูแม่งไอ้
คือ เฮ้ยคือชีวิธีดิ
เฮ้ยพีททำไมเป็นงั้นน่ะ
เป็นไงอะ
เฮ้ย
เนี่ยนอนอยู่เนี่ย
มา
ฮะ
คือ
บักแล้วบักแล้ว
ฮะ
คือชีวิธี
ทำไมตาย
ตายโดยพีษมาระเบิด
เกินที่นะ
เฮ้ยทำอมตะทำไงวะ
ทำอะไรวะ
แล้วพ่อก็เล่นระเบิดเยอะกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวกูเกิดมากูก็ตาย
EPR 2
กูเป็น
โดนระเบิด
ไม่ใช่แพทย์
ตำรวจมึงมาทำอย่างนี้กูไม่ได้นะเว้ย
ไม่ใช่แพทย์
เยี่ยมันดิ
15ขอตายเป็นหมอสักพักเถอะแป๊บนึง
เฮ้ยเกิดยัง
แป๊บนึงเดี๋ยวเป็นหมอกันหมอเรียกแต่ว่า 4
หมอแม่งหน้าเก่าอ่ะเอาดู
นี่เป็นหมอแล้วตอนนี้เป็นหมอแล้ว
เฮ้ยมาร์คอย่าเล่นอมตะดีไม่มันไอ้พีมันก็ปาดคอเดียว
อ้าวพี่
ปาดคอ
ไอ้
อ่ะฟื้นยัง
เฮ้ยไม่ฟื้นอ่ะ อ้าวเฮ้ยฟื้นแล้วเฮ้ยแล้วมึงฟันกูทำไมวะ
เออไอ้เหี้ยไหล
อย่าพึ่งดิ
ไอ้เหี้ยบักแหละบักแหละ
เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยทำไมยิงกูไม่ตายวะ
ใช่ไปไม่ตาย เฮีย
ยัง
ลบ ลบตัวนี้บอกให้ลบ
ทำไมยิงพี่ไม่ตายวะ
ดูหมอหมอมีระเบิดนะอ่ะดิ
เฮ้ยเดี๋ยวรถคู่ใจกูผ่านไม่ได้เอาโอ้ยอย่าพึ่ง นี่รถมาแล้ว โอ้โหผ่านไม่ได้เลยคันนี้
ตู มเอาไปตูมเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเข้าได้ไหม
อ้าว
ไอพีท
อ้าว
ไม่ตายวะ อะ
ทำไมพี่ไม่ตายวะ
กูจะลงไปเสร็จ
ไม่พีทไม่ตายวะ
มึงล็อกเหรอ
อ้าว
กูได้ขึ้นเลยอ้าว
ปะ
อ๋อได้เลยน้องเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
มาไปไหนเนี่ย
นี่ดูดิฟด้วยโอ้โห เฮ้ยไม่ขึ้นวะ เฮ้ยนี่ว่ากิฟอยู่เนี่ยมึงขึ้นมาดิวะ มึงขึ้นไหม มึงขึ้นไหมมึงขึ้นไหม
อัดคลิปอยู่ละอัดคลิปอยู่ละ
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
เฮีย
นะ
อัดคลิปอยู่ละ
โอ้ยโอ้ยโอ้
อิ้ว
เฮ้ยขึ้นมาอย่าง โอ้
แป๊บนึงเดี๋ยวหายานพาหนะคู่ใจก่อน
เฮีย
ขอหายานพาหนะก่อน
ชอปเปอร์สีขาวไม่ต้องกลัวแบทแมนนะแมนได้ที่โอ้ยเยี่ยวหญิงแม่ม ทำไมยิงมันเลือดไม่ลดเลยวะ เดี๋ยว มาร์คอยู่ไหนวะ
ยังไง AFK อยู่
มึงมาต่อยกู กูอยากว่า อะไรวะ ไม่มีใครเล่นกับกูเลย ปิงกูอูปิงกูอู54หน้ามองหน้าคนตีนเลย หน้าพี่เนี่ยเดินมองหน้า
นี่เราทางมึง นี่เราทางมึงเหรอ ยิงแม่งเลย กูจะขี่ไงเนี่ย
พีทมาฆ่าเราหน่อย
ขี่ได้
รถถัง
พีท
ถังของกู
ไอ้ยูเดี๋ยวแล้วเปิดไว้
น้ำตาไหลเฮ้ยใครสั่งกูไม่ได้ ใครสั่งมันเล่นระเบิดแถวนี้วะ
ไม่พังด้วย
เฮ้ย
ไอ้ไม่กี้ ไม่กี้วะ
เฮ้ย
ไอ้
พี่เอา พีท เดี๋ยวขอลองปาดหลังอันนี้เป็นไงวะ ลองปาดหลังดิ
ไป
ปาดหลังได้วะ ปาดหลังไงวะ
ขี้ขวาขี้ขวาค้างไว้ขี้ขวาค้างไว้ เดี๋ยวกดคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายเลย เออ
ตายอ่ะเลย
กูก็ติดคุกอีกแล้วเนี่ย
กูหารถถังว่ะ
อ้าวพีทติดคุกละ
อืม
มาร์คเอ้ามาร์คอยู่ไหนวะไม่เห็นมาร์คเลย
มักอยู่ที่ฐานตำรวจ
เปิดไปแล้วเอ้ย
เฮีย
ฮะ
พีท
ฮะ
จะเป็นนายเป็นหมอเปล่า
เป็นอะไรก็ได้
พีทเป็นทหารดีกว่า
เป็นโบใหญ่ไม่ใช่บอลเล็ก
อ้าวออกมาแล้ว เป็นทหารแล้ว
โอ้ช็อตดิฟขั้นเทพ
เฮียอยู่ไหนเฮีย
เนี่ยกำลังไปหาตอนนี้กูไปหาใครอยู่วะไอ้เส้นแดงๆเนี่ย
เฮียมาเร็วๆมักรออยู่เร็วๆสิมาสิยังช้าอยู่ขี่มาสิ
ตรงไหนวะ เดี๋ยว กูตกลาง
ติดอะไรอีกเนี่ย
ฮะ
ติดอะไร
กูตก
เร็วๆมาสิ เอาแล้วขี่วนไปไหนนะขึ้นมา
นึงเป็นโง เดี๋ยวกำลังขึ้นอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาร์ค ไอ ID กู ID อะไรวะ ID 0ป่ะ
เออ ดูเดี๋ยวกดแท็บดูดิมันเปลี่ยนไปเรื่อยนะ
มาแล้ว
เอ้ยทำไมไม่ได้วะ
เอายัง
เฮ้ยอะไรวะ
ไปแล้วก่อนไม่ไป
โอ้มา จีแก๊งเลยโอ้
โอ้ยตำรวจหนีตำรวจหนี
เฮ้ยทำไมรถกูช้าจังวะ เฮ้ยทำไมรถตำรวจมันเร็วจังวะ เฮ้ยรอกูด้วยดิ
เออพีท เสกอาวุธแบบนั้นเสกไงปะ
ก็พิมพ์กิฟกันแล้วก็ ID แล้วก็ไอเลขปืน
โอ้แม่งเท่ว่ะ
แล้วก็ลูกกระสุน
เฮีย
เฮ้ยมาร์กรอกันบ้างดิ
รถช้ามากเลย รถเฮียช้ามากเลย
โถ่
เฮีย
ฮะ
ท่านอยู่นี่นะท่านเฮียอยู่นี่นะ
ไหนวะไม่เห็นเลย
เฮ้ยดีดีกว่าโอ้โหนี้น่าใช้
วุนวุนวุน
พีทอยู่ไหนวะ
พระเอก
เฮ้ยพีทอยู่ไหนวะอ๋ออยู่เมืองหนึ่ง อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยขอรถตำรวจบ้างเราเป็น FBI ไม่ได้หรอก
คลิกจีไม่ได้
มา พิมพ์ให้เลือดเต็มยังไงวะ
นี่
ทับ GA
ฮะ
ทับ GA
อ๋อ อ้าว
ทับอะไรนะ
ทับ GA จะได้อาวุธอะแต่เราถ้าเอาเลือดอย่างเดียวก็
นี่โพลิส
เลือดอย่างเดียวเหรอ
ว้า ขับรถไม่ได้แต่แม่งขับเครื่องบินได้วะ
กดทับ ทับเลือด
อ้อ ว้าขับยากว่ะโอ้ยขึ้นดิขึ้นดิ ไอ้สัสอ้อ โอ้
ได้อะไร
เฮ้ย ขึ้นไงวะ กูจะขึ้นต่อ
ไปสิ
บินไงอ่ะ
ไป
บินดิขึ้นบินดิขึ้นบินดิ
ขี่ไม่เป็นใช่ไหม
บินไม่เป็นอ่ะ
ขี่ไม่เป็นใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวระเบิด
เกียร์ตามมาเดี๋ยวจะพาขี่เครื่องบินอ่ะตามมาตามมา
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
กดตัวจีกดตัวจี กดตัวจีตัวจี
อ๋อ จี
ตัวจีเออแล้วกดตัวเฮด
ไอ้มาร์ค TP กดตัวอะไรวะ
ทำไมหน้ากูมุดดินวะ ทำไมหน้ากูมุดดินอ่ะ
มาร์ค
กดตัวเฮดดิ
เห็นแล้ว
ฮะ
ฮะ
ยิงเนี่ยลองยิงดู
ยิงไม่ได้มันเป็นมีด
เฮ้ยมาร์ค TP กดตัวอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ
หน้าทิม
ลองไปดูดิลองไปดูดิ
ซุกจักรแหล
<laughs>
อย่ายก มา ไอ้เหี้ยโอ้ย
จะว่าแล้วเราจะถึงนะ
แล้วว่าไงวะ
Go to SF
มาดึงเปิดไฟก่อน
ถึงแล้ว
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
เดี๋ยวถึงแล้ว
go ครับ
เขียน go to SF ดิ
go
เออ
to F
เฮ้ยไม่รถถังคันกันเนี่ย ไอเทคมาเนี่ย
รถไถพีท
เฮ้ยรถถังรถถังรถถังยอยอยอ
แล้ว
เกียร์เกียร์
ฮะ
ตามมาเดี๋ยวพาไป
ไหนวะ
ยัง
เอ๊ะจอด อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรูหรูหรู
กดตัวจีกดตัวจี
E E H
เนี่ยอี
กดตัวจี
I D
กดตัวจี
มาเดี๋ยวขับเอ็กนี่
R A D
ตีไปเลย
เอาอีก
ตีแล้ว
ไอ้สัตว์ อะไรวะเฮ้ย
กดตัวจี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 
อ่ะจีจีจี อือ เอส
กดตัวเฮด
อ๋อโอ้
เฮียอยากเห็นอะไรไหม
อยากเห็นอะไรอ่ะ
อยากพาไป ดูนะเอาหัวโผล่ดีๆนะหัวโผล่มาดีๆนะ
อ่า เฮ้ย
หัวโผล่ดีๆนะเอาหัวโผล่มาดีๆนะ
อ่ะ เออ
หัวโผล่มาดี
หัวกูปูดไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาโคกไปเฮ้ย
ประตูหลุดเลย
ประตูรุนแล้ว
รถถังโอ้ย
ไอ้เหี้ย รถ เฮ้ยกูยืนกูร้อนโอ้ย
You spin me right round, baby, right round.
รถถัง มาไงวะเฮ้ยรถถังไปด้วย เฮ้ยรถถังรถถัง
Yeah, yeah.
เฮียเห็
จอด จอดจอด
นจุดสีน้ำเงินไหม วงกลมสีน้ำเงินน่ะเป็นไม่ใช่วงกลมเลยเป็นรูปแล้วก็ไม่รู้
จอดกูให้จอดไง
จะเอาเหรอ
อุ้ย
จะ
อุ้ยอุ้ย
เอาเหรอจะเอา
อุ้ย อุ้ยเกาะหมด
อ้าวต้องไปฝึกขับบินก่อน
นี่รถถังเลย รถถังเลยไม่ใช่รถบรรทุก
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดินลงไปช่วยชีวิตได้เดี๋ยวลงไปช่วยชีวิตฮะ
เฮียเดี๋ยวมาไปเดี๋ยวไปฝึกเครื่องบินก่อน
อะไรวะ
อ้าวอะไรเนี่ย อ้าวพี่เฟลหายไปไหนแล้ววะ
ตายห่า
อ้าวแล้วเกิดไปเกิดไหนอะ
เกิดที่บ้านพักตำรวจ
อ่ะ
โปโทเอสเอฟเลย
เฮ้ยคืนชีพให้กูก่อนดิ
เนี่ย
เสียงรถมาแล้วครับโอ้โหวันนี้กูดีใจมากเลยมึงมาช่วยกูนะเนี่ยโอ้โหว้ามาแล้ว
ดีมากไหว้เท้าดีมาก
ดีมาก
พีคเยี่ยวกดอะไรวะเยี่ยวกดอะไรวะ
ช่วยกูเร็วๆ
PE ทับ PE
ครับ P E E
เอ้ยตกแม่
โอ้ย โอ้ยเหี้ยใส่ โอ้ยเหี้ยใส่หน้ากูดิไอ้ อย่าให้กูออกไปได้นะ มึง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมา ล้อมวงกันล้อมวง
เอา
ล้อมวง
ไอ้
ล้อมวง
พี่ไปฟังนู้นพี่ไปฟังนู้น
โอ้ อย่าให้กูออก พวกมึงอะอย่าให้กูออกไปได้นะกูจะฆ่าเอาทีละคนเลย เฮ้ย มึงหยุดเลยนะ พวกมึงทีละคนพวกมึงแต่ละคนใจกูออกไปได้นะกูเตรียมปืนมาแล้วเลย
เฮียมันบอกว่าเฮียยังไม่ได้ใกล้ตายอ่ะ
เฮ้ยมาร์คเอ็งยืนไว้นะเอ็งยืนไว้เลยข้าทำอะไรแป๊บหนึ่ง
อะไรวะ
ไม่ตายเว้ยยิงไม่ตายเว้ย
เฮ้ยมาร์คแป๊บหนึ่งเดี๋ยวข้าทำอะไรแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งทำอะไรเอ้ยอย่าเพิ่ง
เอาไอ้สัตว์ เอาเฮียตายห่าเลย
อ้าวยังไม่ใกล้ตายอีก ยังไม่ใกล้ตายทำไม
มาร์ค
ฮะ
เยอะยืนเยอะไว้ยืนเยอะไว้ยืนเยอะไว้
ไอ้เหี้ย
ถ่ายข้างหน้าดิข้างหน้าดิข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยไม่เอาท่านี้ไม่ดีเอาทับ ทีเอาท่าเยี่ยวดีกว่าอุ้ยไม่ใช่กดผิด
ไปอยู่ข้างนู้นไปอยู่ข้างนู้น
ไอ้มึงเล่นกับกู โอ้มึงเล่นกับกูอย่างงี้เลย ไอ้เหี้ย โอ้สัตว์
ถ่ายรูปอาจารย์ถ่ายรูปอาจารย์
บอกมันดีดีไม่ใช่กู
เอาตรงไหนตรงนี้ละ
เออทำแบบเยอะถั่วแบบเยอะถั่วดิ
ไอ้เหี้ย โอ้
ไม่โดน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 
ถ่ายรูป
เอาให้โดนเอาให้โดน
ครับ
FBI
โอ้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาไปเอาไป
ไอ้เหี้ย
กินมัน จืดจับอีกเลย
กีดกัน
หมดแล้ว
จับอีกเลยดีเต็มปากเลย
มึงให้กับกูอย่างงี้ไม่ชอบ
แล้วดึง แชะ
โอ้ยเยี่ยว
เต็มปากเลย
แชะ
ไม่ต้องมาอีกกูไอ้เหี้ย
แชะอีกทีหนึ่ง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มพ่อมึง
แชะ โอเคสามรูปพอ
ไอ้สัส
เอาคาตาน่าจำเหรอ
นี่หมดประโยชน์แล้ว
มึงเกิด ไอ้เหี้ยมึงคืนชีพกูไวๆดิวะ เฮ้ยมึงคืนชีพกูดิ
จ้าระเบิดเต็มบ้านเลย
ไอ้สัส
C CPR CPR เอาไม่เห็นได้เลย
อย่าออกแล้วเข้าใหม่
แป๊บหนึ่ง
อะไรวะ
ออกแล้วเข้าใหม่
มึงมาทำงี้กูมึงยืนเยี่ยวอ่ะพ่อมึงเหรอไอ้สัส มึงเข้าตาน้ำมาฟันกูอีก
เอาคาตานาตบคาตานาตบคาตานาตบ
ไอ้สัส
มาร์คสับหมูสับหมู
กูไปแล้ว
I am Raiden I am Raiden
ตายไปแล้ว
เฮ้ยต้องมึงแน่จริงมึงเอาไอ้นี่ออกดิไอ้ game mode เฮ้ยลงด้วย
กด H น่าจะกด
ไอ้
Enter นะ
ไอ้ดีดีกว่าไอ้นี่ด้วยจะมัน
เดี๋ยวไปฝึกขับเครื่องบินกัน
อะไรแค่นี้ยังไม่ชำระมึงเลย
เอ้ยขับเครื่องบินกัน ฮะ
แค่นี้ยังไม่ชำระเลยมึงเยี่ยวใส่หัวกูอะ
เฮียก็ไปฝึกขับเครื่องบินด้วยกันดิจะได้ขับเครื่องบินได้
เออขายเครื่องบินดีกว่า อ๋อ
เฮ้ยอันนี้มันอันเล็กไปไหมครับ
พ่อไง ไอ้สัส มึงเยี่ยวดิที่มึงจะทิ้งรถอ่ะพ่อมึงเหรอเอาจมน้ำจมน้ำ หัวติดดินเลย ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเออขึ้นได้แล้วเออเฮ้ยมาร์คที่ไหนวะ
ตายแน่
Go to SF มาร์คที่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว รถขาดไม่ได้อ้าวมันก็อยู่แค่นี้เองนี่หว่า
นี่รถสีเขียวเลย
จู้ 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 จู้
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปรับ
อ่ะ อ้าวนี่กูปีนขึ้นหลังคาแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่นี่
อ้าวพีทหลุดละพีท
มาร์ค
ฮะ
แน่จริงอย่าปรับอมตะดิ
เออไม่ได้ปา
ทำไมมันยิงไม่ตายอ่ะ
อ่ะลองดิฮะ
มาร์ค หลุด
อ่ะลองดิลองยิงดิ
ฮะ
อย่าปาดคอ ปาดคอ อ่ะลองยิง
เนี่ยไม่ลดเลยไม่ลดเลย
ไอ้รถอะไรล่ะเนี่ยฮะ
ไม่ลดเลยไม่ลดเลย
ไอ้รถอ่ะไอ้รถอ่ะไอ้รถ
เฮ้ยเดี๋ยว ขอลองเยี่ยมบ้างดิ
ไปไหน เล็งหัวเล็งหัว
ยังไงวะ
ที กดทับ P E E
โอ้ โอ้ยไม่เจ้าไอ้สนู
ใครใหญ่เหมือนกันวะ
เอ้ยใหญ่กว่าดูด้วย sniper นะเว้ย นี่แหลมเฟี้ยวเลย
อะไร
แหลมเฟี้ยวเลยดู
อะไร นี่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 มาสิ
เฮ้ย
เยี่ยวใส่ข้างหลังเลย
เฮ้ยแล้วมันออกจากยังไงวะ
พิมพ์กดคุยอ่ะกดคุยอ่ะ กดอะไรก็ได้อ่ะเนี่ยแบบเนี้ย แต่ไม่ต้องกดทับข้างหน้า มันคุยอ่ะ
อ๋อ โอเคเยี่ยมหายแล้ว
ไปดีกว่า โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหยุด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  ดุ้งดุ้งดุ้งเฮ้ยเจ้ารอดุ้ง
ไม่ต้องยุ่งนี่นี่นี่
เอาไอ้ตัด อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยมา อุ้ย อุ้ยอุ้ยมา
อ้าวขึ้นแล้วล่ะ
ดีดูด้วยดูด้วย มันนั่งมองหน้าอ้าว
อ้าวหลุด
หลุด โอ้
แอดมิวแอดมินฟิล
ย
ได้ใช้โปรโกงเหรอ
เปิดยังมาร์ค
มี
เลเวล 9999
เกือบยังไม่ได้ปิดเลย MSA
ทับ T
ขับเครื่องบิน3
เอ่อ
อ้าวไม่มีเงิน
go to SF yeah เฮ้ยเฮ้ยกูไปขับเครื่องบินมั่ง
เฮีย
อ้าวเฮ้ยเกิดมาตายเฉยเลย
ฮะ
อยากมีตังค์กันไหม
อยาก
งั้นเดี๋ยวปิดเซิร์ฟแป๊มจะปรับตังค์ให้
เฮ้ยมาร์คแป๊บ
yeah
จะปิดเซิร์ฟแป๊มจะปรับตังค์ให้
โอเคโอเค
เอ้ยไม่เขียนว่า you are die ว่ะ
ยูอาร์ไดก็พ่อมึงตายสิ
นั่นมัน father อยู่ได้
เอาละ
เฮ้ย แล้วเราจะคืนชีวิตทำไงวะต้อง เอ้ยชุบชีวิตทำไงวะมาร์ค
อ้าว โอเค
เราต้องชุบ